สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับตัวละคร
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら凍死してしまうよ。
Childe หรือว่า Tataglia นั่นเองเนาะ ก็ในวันที่ผมทำคลิปเนี่ยตัวละคร Childe ใกล้จะวางขายแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้วางขายนะนะครับเออกดให้ดูเป็นตู้เนี่ยครับเป็นเวนตี้อยู่เป็นการ rerun แล้วนะครับเออจะ rerun กลับมาขายนั่นเองนะครับอีกแค่หนึ่งวันกว่าๆเท่านั้นนะครับก็มาดูกันนะครับว่าตัวละครนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับก็คือ Childe เนี่ยเป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำนะครับแน่นอนนะครับใช้ธนูนะครับเรื่องนี้คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับใช้ธนูนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำโดยสามารถกดเปลี่ยนโหมด เพื่อเป็นตัวโจมตีตีใกล้ได้โดยที่กดเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยจะตีเป็นน้ำเสมอนะครับ ก็คือจะทำความเสียหายเป็นน้ำเท่านั้นนะครับปึ๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาธนูก็คือเป็นธนูทั่วไปครับยิงธรรมดาหกครั้งประมาณนี้นะครับชาร์จยิงก็จะยิงออกไปเป็นธนูเนาะปึ๊บทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill กันนะครับเจาะลึกเรื่องของพรสวรรค์กันนิดนึงนะครับก็ อ่าเรื่องของการชาร์จโจมตีของ Childe นะครับโหมดธนูเมื่อเราชาร์จยิงเนี่ยจะทำการแปะสัญลักษณ์ Riptide ใส่ monster นะครับโดยสัญลักษณ์ Riptide เนี่ยอยู่นานถึงสิบวิเลยนะครับเมื่อ เราโจมตีใส่ monster ที่ติดสัญลักษณ์ Riptide เนี่ยก็จะมีการระเบิดซ้ำให้นะครับโดยที่เป็นธนูเนี่ยเขาจะเรียกว่า Riptide Flash นะครับก็คือจะมีวงน้ำเนี่ยเด้งขึ้นมาอีกสามครั้ง นะครับจะมีวงอ่าวงน้ำระเบิดขึ้นมาอีกสามครั้งนะครับเดี๋ยวไป หาเหยื่อยิงให้ดูแถวๆนี้เหมือนจะมีอยู่ ปึ๊บ อ่ะนะครับ ปั๊บนี่แปะ mark เนาะแล้วยิงใส่ mark เข้าไปปึ๊บอ่ามีน้ำระเบิดออกมาสามครั้งนะครับทำความเสียหายใส่ศัตรูรอบๆเลยนะครับก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ธนูเนาะทีนี้มาว่ากันต่อเรื่องของอ่าตีใกล้นะครับ ปึ๊บก็คือพรสวรรค์ที่สองนะครับ Four Legacy Raging Tide ก็คือเมื่อกี้กดให้ดูไปแล้วนะครับเมื่อตอนกดเปลี่ยนโหมดเลยเนี่ยจะทำ damage รอบตัวก่อนนะครับเนี่ยมีความเสียหายเมื่อเปลี่ยนรูปแบบตอนนี้ที่เลเวลแปดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตีธรรมดาได้ทั้งหมดหกฮิตนะครับโดยฮิตที่หกเนี่ยจะเป็นการตีเบิ้ลนั่นเองเนาะและโหมดตีใกล้เนี่ยนะครับก็จะมีการฟันติด mark เช่นกันนะครับแต่ว่าไอ้ mark ระเบิดของการตีใกล้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Riptide Slash นะครับซึ่งเป็นฮิตเดียวแต่จะวงกว้างหน่อยนะครับเดี๋ยวไปฟันให้ดู นะครับปึ๊บ เรื่องของการตีใกล้ติด mark เนี่ยปึ๊บอ่ะทำ damage เห็นไหมครับหนึ่งทีก่อนนะครับแล้วก็ฟันเข้าไปนี่นะครับโดย mark ของการตีใกล้เนี่ยไม่ได้ติดตลอดนะครับจะมี cooldown อยู่นะครับคือ หนึ่งจุดห้า วินะครับ mark เนี่ยจะระเบิดทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินะครับไม่ได้ระเบิดตลอดนะปึ๊บ นี่นะครับ แต่คือถ้าเราเนี่ยค่อยๆเคาะมันก็จะติดแหละเพราะมันแค่แค่แบบหนึ่งวิครึ่งมันก็ติดทีจะสังเกตได้ว่าวงน้ำที่ระเบิดจาก mark เนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็กว้างนะครับแรงกว่าเราตีเองแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์ได้เลยแล้วก็อ่ะโหมดนี้อ่ะกระพริบแล้วสามที เมื่อปล่อยให้กระพริบนะครับแล้วรีบ คือถ้าเราใช้โหมดนี้นานๆจนมันกระพริบแจ้งเตือนบนหัว สาม ครั้งเนี่ยคือ cooldown มันคือ max แล้วนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า วินะครับ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยก็คำนวณเวลาดีๆครับ ถ้าเราไม่มีอะไรให้ตีแล้วเนี่ยให้เปลี่ยนตัวหรือว่ากดปิด เปลี่ยนกลับมาเป็นโหมดธนูทันทีนะครับ เพื่อที่ cooldown มันจะได้ไม่นานจนเกินไป นะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็นานแล้วแหละนะครับ หลัก สามสิบ วินี่คือมันก็นานแล้วนะครับ กับตัวที่เราจะต้องพึ่ง skill นี้ในการทำ damage อะเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่สองอ่าผมมีตกหล่นอะไรไปหรือเปล่า ไม่มีแล้วนะครับ เออไม่มีแล้วเนาะก็ Ultimate มาว่ากันเรื่องของ Ultimate Skill กัน Ultimate Skill สำหรับ Childe เนี่ยก็คือจะมี สอง แบบนะครับ ก็คือทั้งตอนที่ใช้เป็นโหมดธนูแล้วก็โหมดตีระยะประชิดนั่นเองนะครับ โดย โหมดธนูเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะยิงทำความเสียหายรอบตัวเลยนะครับหนึ่งฮิตที่ หกร้อยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เลเวลแปดเนาะ และถ้าเป็นโหมดตีใกล้เนี่ยจะแรงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เลย แล้วทีนี้เขามีเพิ่มเติมให้ก็คือจะมีความเสียหาย Riptide Blast ให้อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Riptide Blast เนี่ยได้จากโหมดตีใกล้เท่านั้นนะครับ เนี่ยเมื่ออ่าเมื่อเราใช้รูปแบบการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ โจมตี Ultimate เข้าไปเนี่ย จะทำให้เกิดความเสียหายน้ำอย่างรุนแรงต่อศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง และทำให้เกิด Riptide Blast โดย Riptide Blast เนี่ย เมื่อ Light of Obliteration เนี่ย อันนี้เป็น skill ulti นั่นแหละนะครับ โจมตีโดนศัตรูที่ติดอยู่ในสภาวะ Riptide ก็คือเมื่อเราใช้ ulti โหมดตีใกล้โจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark นะครับ ก็ไอ้ Riptide Blast เนี่ยมันก็จะไปทำ damage เพิ่มเติมให้อีกนะครับทำให้ ถ้าเราอยาก ulti ให้แรงก็คือจะต้องใช้โหมดตีใกล้ใส่ศัตรูที่ติด mark นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะสำหรับ อ่า skill คร่าวๆของ Childe นะครับ ยังไม่จบนะครับ มี passive อีก มี passive อ่ามาดูกัน อันนี้เป็น passive ตอนเลเวลยี่สิบ นะครับ เวลาคงอยู่ของเอฟเฟกต์ Riptide เพิ่มขึ้น แปด วิอ่าคือธรรมดามันก็นานอยู่แล้วนะครับ Riptide ธรรมดามันอยู่ สิบ วิ นะครับ เมื่อได้ skill นี้ไปก็คืออยู่อีก แปด วิทำให้มอนที่ติดสถานะ Riptide เนี่ย ก็จะติดอยู่อย่างนั้นนานๆมากๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อ่านี่เป็น passive ตอนเลเวลเจ็ดสิบ นะครับ Sword of Torrent ก็คือเมื่อเราเปลี่ยนการโจมตีมาเป็นระยะประชิดเนี่ย เมื่อเราโจมตีติด Critical นะครับ จะมีโอกาส ไม่มีโอกาสหรอก ก็คือเมื่อตีติด Critical เนี่ย monster จะติด mark เลย โดยใครที่เพิ่งได้ตัวมาเล่นแล้วปั้นตอนแรกๆเนี่ยอาจจะงงว่าแบบโหมดตีใกล้ทำไมตีแล้วศัตรูไม่เห็นติด mark คือมันจะต้อง เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ เออจะต้องเลื่อนขั้นตัวละครผ่านเลเวลเจ็ดสิบ มาก่อนเนาะนะครับ เมื่อตีติด Critical เนี่ยถึงจะมีการติด mark ได้นะครับ เออไม่งั้นจะยังไม่ติดนะ อันนี้เป็นข้อเสียเล็กๆนะครับของอ่าโหมดตีใกล้ของ Childe นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่า passive ติดตัวนะครับ Master of Weaponry นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลการโจมตีปกติให้กับทุกตัวละครในทีมหนึ่งเลเวลนะครับ สังเกตตอนนี้ผมเป็นเลเวลเจ็ด ผมอัพมาเองแค่เลเวลหกนะครับ โดยมันได้หมดเลย นะครับ เนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆขึ้นทุกตัวเลยนะครับ ได้มาอีกหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ อ่าอะไรอีกอ่าเรื่องของตัวละครแล้วกันนะครับ Childe เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มัน เก่งในกลุ่มดาวนะครับเออนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วเป็นตัวละครตัวแรกเลยครับเหมือนมิโฮโยเขาลองของนะครับ คือ ปลดดาวกับไม่ปลดดาวเนี่ยความต่างจะค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเรื่องของ cooldown เนี่ยถ้าเราปลดกลุ่มดาวมาเนี่ยมันก็ลดไปแล้วอะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า Childe เนี่ยเป็นตัวที่มันจ่าย ดี พี เอส ด้วยการกด skill เปลี่ยนโหมดเป็นตีใกล้แล้วก็ตีตีตีนะครับ cooldown มันนานมากนะครับนี้ต้องยอมรับ นะครับทีนี้คือเขาเอาความเก่งมาใส่ในกลุ่มดาวเฉยเลยครับลด ยี่สิบเปอร์เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็กลุ่มดาวที่สองอ่ะเมื่อจัดการกับศัตรูที่ติด Riptide เนี่ยนะครับที่ติด mark สัญลักษณ์อยู่เนี่ยตายเนี่ยจะได้อนุธาตุ มาสี่หน่วยต่อตัวนะครับก็คือช่วยเก็บเกรด ulti ให้เต็มได้ง่ายขึ้นเพราะว่า Childe เนี่ยเป็นตัวละครที่เก็บเกรด ulti เองเนี่ยก็ค่อนข้างยากเช่นกันนะครับเพราะว่าใช้เยอะใช้หกสิบนะครับและไอ้การฟาดฟาดมอนเข้าไปเนี่ยมันได้อนุธาตุยากนะครับมันไม่ใช่ skill ที่มันเหมือนตัวอื่นอะที่เป็น skill กดโจมตีใส่มอนแล้วได้อนุธาตุคืนมาเลยของ Childe มันจะยากกว่าตัวอื่นด้วยความที่ cooldown มันนานด้วย นะครับเก็บยากนะครับอันนี้ก็มาอยู่ในกลุ่มดาวนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวที่สี่ กลุ่มดาวที่สี่ก็คือจะทำให้ mark ระเบิด ทุกๆสี่วิอันนี้คือจะแยกกับตัวปกตินะครับตัวปกติเนี่ยเมื่อเราอยู่ในสถานะตีใกล้เนี่ย Full Legacy เนี่ยมันจะระเบิดทุกๆ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็คือนับต่างหากนะครับทุกๆสี่วิจะระเบิดแถมมาให้ ก็เพิ่มความเก่งให้อีกนั่นแหละนะครับเพราะ mark ระเบิดแรงนะครับของ Childe คือ mark ระเบิดแรงแล้วก็ ที่สุดจัดๆเลยก็คือมาอยู่ที่กลุ่มดาวเต็มนะครับอยู่ที่ ซี หก ก็คือเมื่อใช้ Ultimate ไปแล้วนะครับจะลบล้าง cooldown ของ Full Legacy นะครับก็คือจะลบล้าง อ่า cooldown ของตีใกล้นั่นเองคือต่อให้เราแบบใช้ไปจนมันหมด ปล่อยมันหัวแดงแจ้งเตือน
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら凍死してしまうよ。
สี่สิบห้าวิแล้วคือ ulti ออกไปทีนึงก็คือ cooldown รีเลยนะครับ ในขณะที่คนที่ไม่ได้ปลดดาวนี้ก็รอกันแห้งเลยครับสี่สิบวิอะไรเงี้ยนะครับเออมันไปเก่งในกลุ่มดาวเนาะเรื่องนี้ก็ ดูกันเอาแล้วกันนะครับเออใครที่เป็นสายอวยจะเปิดกลุ่มดาวเยอะๆแน่ๆเนี่ยก็น่าจะ น่าจะสบายใจได้แต่สำหรับคนที่แบบเปิดแล้วมันหลงๆหลุดออกมาได้อย่างเงี้ยเผื่อเราอยากได้ตัวสี่ดาวในตู้แล้วมันหลุดมาเนี่ย ใครจะปั้นดีไม่ปั้นดีก็ดูเอาแล้วกันนะครับก็แนะนำว่า ซี ศูนย์ เนี่ยคือมันเล่นได้นะครับถ้าถามผมนะคือผมเองก็ ซี ศูนย์ เนี่ยเนาะ ตัวนี้ผมเล่นมาแค่เลเวลแปดสิบนะครับก็ผมมองว่า damage มันก็สูงอยู่นะครับในการทำ ดี พี เอส เนี่ยค่อนข้างสูงครับเพียงแค่ว่ามันไม่เหมาะจะเป็น ดี พี เอส หลักนะครับสำหรับ Childe มันเหมาะกับ การจัดทีมแบบมี ดี พี เอส สองตัวนะครับเพราะว่าถ้ารอช่วง cooldown เนี่ยเราจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งทันที นะครับคือถ้าเล่น ดี พี เอส สองตัว Childe เล่นได้ครับ Childe เก่ง Childe เล่นได้เลยครับเพราะว่าตีสนุกมากๆนะครับจะเก่งมากๆกับ monster ที่อยู่กันเป็นกลุ่มหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันสอง สาม สี่ ห้าตัวขึ้นไปเนี่ย ด้วยความที่ตัว mark ระเบิดเนี่ยมันโดนรอบๆข้างครับมันจะระเบิดสนุกมากครับแบบชิ่งไปรัวๆเลย อะไรประมาณนั้นเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เรื่องของ Artifact นะครับมาว่ากันขอเรื่อง Artifact เลยเนาะ Artifact Set ที่แนะนำนะครับสำหรับ Childe แน่นอนครับว่า Childe เป็น ดี พี เอส ธาตุน้ำนะครับในเกมมีเซตน้ำแล้ว ก็เซตน้ำแน่นอนนะครับยืนพื้นก่อนเลยครับสองชิ้นนะครับเซต Heart of Depth นะครับยืนพื้นก่อนเลยครับสองชิ้น Childe เนี่ย Artifact เนี่ยเราจะเลือกได้ทั้งหมดสามแบบนะครับสามแบบเนาะก็ ยืนพื้นก่อน สอง ชิ้นนะครับ โดยเซตแรกที่แนะนำก็คือเซตน้ำสองชิ้นกับ Gladiator สอง คือเซตที่ผมใส่เลยนะครับ เซตนี้มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่า Gladiator สองเนี่ยก็ได้พลังโจมตีเพิ่มอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้กับการใช้ธนูชาร์จยิง ใช้ได้กับการตีธรรมดารวมถึง ultimate นะครับ เออ ก็มี damage ขึ้นหมดเลยนะครับ เพียงแค่ มันอาจจะไม่ได้สุดนะครับ คือถ้าเราอยากจะ ulti แรงเนี่ย ก็จะเป็นเซตน้ำสองกับ Noblesse สองชิ้น เพื่อที่ให้ ulti มันได้แรงๆขึ้นนะครับ เออ นี่ก็แล้วแต่เนาะ แต่มองว่าเซตนี้มันยืดหยุ่นดีครับ มันใช้ได้ครอบคลุมดีเนาะ รวมถึง อ่า อีกเซตหนึ่งนะครับ อีกเซตหนึ่งก็คือเซตน้ำสี่ชิ้น เซตน้ำสี่ชิ้นเนี่ย เมื่อเรากดเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ย เราจะตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่นาน สิบห้า วิเลย อันนี้คือจะแรงกว่าเซตแรกที่แนะนำไปนะครับ จะแรงกว่าน้ำสองกลาสองแน่นอนนะครับ สำหรับเซต อ่า เซตน้ำสี่ชิ้นนะครับ ก็เซตนี้ใครที่ต้องการที่จะควงดาบแรงๆ เซตนี้แรงแน่นอนนะครับ แต่ข้อเสียก็มีตรงที่มันหายากหน่อยนะครับ เออ คือกว่าเราจะหาสวยๆให้ได้สี่ชิ้นเนี่ยคือแน่นอนครับว่ามันน่าจะยากนะครับ น่าจะยากเนาะ ก็แนะนำว่าเริ่มต้นด้วย อ่า น้ำสองกลาสองก่อนก็ได้ครับ แล้วพอมีน้ำสี่สวยๆก็ค่อยเปลี่ยน อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนเซตที่สามก็คือเซตน้ำสองชิ้นกับ Noblesse สองชิ้นอย่างที่ได้พูดไปก่อนแล้วเนาะ ก็คือใครที่เน้นการ burst ulti แรงๆ แบบไป ulti ทำปฏิกิริยาใส่ไฟ อาจจะแบบเล่น combo ครบๆเลยครับ ซูโค้ดมาเจาะธาตุให้อีกใช้เบนเน็ต buff เบนเน็ตแปะไฟ มันจะแรงมากนะครับ มันจะแรงมากนะครับสำหรับการ burst ulti ของ Childe เนาะ เผื่อใครแบบเล่นสาย ulti แรงๆก็ น้ำสอง Noblesse สองนะครับ แนะนำเซตนี้แล้วก็อ่ะ ทีนี้มีเซตนอก meta อยู่เซตหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจมีคนเล่นหรือเปล่า ก็คือโบไลสี่นั่นเอง โบไลสี่ถ้ามีตัวใส่โล่ให้อ่ะมีโนเอลหรือว่ามีชงลี่ใส่โล่แข็งๆให้เนี่ย ก็คือเมื่อมีโล่ จะตีธรรมดากับชาร์จโจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่ได้แหละ แต่ผมไม่รู้มันแรงไหมนะ ไม่เคยลองเองครับ ใครลองเซตนี้อยู่ work ไม่ work ยังไงมาบอกกันได้ครับ มันเล่นยากตรงที่มันจะต้องปั๊มโล่ก่อนอะ แล้ว Childe มันเป็นตัวที่ต้องบอกว่ามันมันเล่นกับ combo นี้ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีชงลี่เนี่ย คือมันเป็นตัวที่ใส่โล่แล้วโล่มันอยู่นาน พอมีโล่ปั๊บเปลี่ยนเป็น Childe มากด buff แล้วเราตีชุดเดียวไปเลยครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำได้บ่อยๆ มันไม่สามารถทำได้บ่อยๆครับ เพราะเดี๋ยว cooldown มันนานเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นไม่ได้แล้วนะครับ มันใส่ได้นะ แต่ผมไม่รู้มันคุ้มหรือเปล่านะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของเซต Artifact ของ Childe เนาะ ก็ เท่านี้นะครับ ทีนี้เรื่องของจัดทีมนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในดันกัน เรื่องของการจัดทีมนะครับ บอกไปแล้วว่า Childe ซี ศูนย์ นะครับ เหมาะกับทีมที่มี ดี พี เอส สองตัว ผมว่า ซี หนึ่ง ก็ต้อง สองตัว ซี หนึ่ง มาลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังดูนานอยู่ดีนะครับ เออ ก็คือเหมาะกับการเล่นแบบมี ดี พี เอส สองตัว ทีนี้ก็จะเหลืออีก สอง สล็อตให้เราเลือกครับว่าเราจะเล่นแบบไหน ก็แนะนำว่าเป็นตัว sup สองตัวนั่นเองนะครับ โดย sup โล่ดีมากๆนะครับ ใครมีใครมีตัวละครปู่จงหลีเนี่ยใช้เลยเนาะ มีโล่เนี่ยเวลาที่เราเปิด buff อ่าเปลี่ยนโหมดตีใกล้ตีไปแล้วเนี่ยเราจะได้ตีแบบไม่ต้องสนใจอะไรมากครับไม่ต้องกลัวล้มไม่ต้องกลัวโดนตีรวมถึงโล่ของปู่เนี่ยมันเทพอยู่แล้วครับมันลดท่าที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราตีแรงมากๆนะครับ เป็นตัวที่แนะนำนะครับเออแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรใครที่ไม่มีก็เป็นโนเอลก็ได้ครับถ้าอยากได้ตัวใส่โล่หรือไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับตัว sup มีเยอะแยะนะครับนายน้อย เป็นอีกหนึ่งตัวที่อ่าเป็นทีเด็ดมากๆนะครับนายน้อยไปไหนก็ได้เนาะเล่นกับใครก็ได้ครับเป็นตัว sup ธาตุน้ำที่เทพมากๆตัวหนึ่งยิ่งมา sup กับ Childe ได้ใครที่ปลดดาวมาถึงกลุ่มดาวที่สองนะครับนายน้อยกลุ่มดาวสองเนี่ยจะช่วยลดต้านทานธาตุน้ำ อ่าให้กับ monster สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ตัวละคร Childe เนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับใช้นายน้อยครับ The Best นะครับ sup ได้นะรวมถึงอ่าอย่างของผมเนี่ยผมใช้ Fischl นะครับผมใช้ Fischl ก็คือ ใช้ Fischl สายวางนกนะครับก็คือนกมันจะยิงไฟฟ้าให้เนาะก็คือทำปฏิกิริยานะครับไฟฟ้ากับน้ำ ก็จะช็อตใส่มอนครับช็อตชิ่งไปชิ่งมารวมถึงนกเนี่ยถ้าเราปั้นมันดีๆเนี่ยตัวนกของ Fischl เนี่ยออสเนี่ย มันก็ยิงแรงประมาณนึงนะครับก็ช่วยจ่าย ดี พี เอส ให้ดีมากๆเลยนะครับ อ่ามีอะไรอีกเบนเน็ตแน่นอนนะครับเบนเน็ตใช้ได้นะครับเบนเน็ตนี่ ทุกความสำเร็จย่อมมีเบนเน็ตอยู่เบื้องหลังนะครับเออเล่นได้เลยนะครับด้วยการแปะไฟให้ครับแปะไฟให้ Childe มา ulti ใส่ทำปฏิกิริยาคูณสองนะครับเออละลายเนี่ยเอ้ยระเหยไฟกับน้ำเป็นระเหยนะครับได้คูณสองเนาะรวมถึงอ่าเบนเน็ตเองเนี่ยเขา heal ได้ด้วยนะครับเออสำหรับทีมที่ไม่มีตัว heal เลยใช้เบนเน็ตก็ได้นะครับ heal แรงอยู่แล้วนะครับเออ heal แรง buff damage เบนเน็ตแน่นอนนะครับแล้วก็มีอะไรอีกอ่าเซียงหลิงก็ยังได้นะครับสำหรับคนที่อยากจัดทีมไฟสอง อยากจัดทีมไฟสองเพื่อที่ให้ Childe เขาตีแรงๆเนาะเอาสันพ้องไฟสองเนี่ยก็เป็นเบนเน็ตกับเซียงหลิงก็ได้ครับ เราอาจจะใช้เป็นเบนเน็ตเซียงหลิงแล้วก็เล่นเป็นฟิชหรือว่านายน้อยก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับหรือใครปั้นไม่ปั้นอะไรยังไงเนาะใช้ได้ครับเซียงหลิงก็แน่นอนครับเป็นตัวที่แปะไฟได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับสำหรับน้องเซียงหลิงทั้ง ulti หรือว่า ปล่อยแรคคูนมาพ่นไฟใส่มอนก็คือแปะไฟให้ใช้ได้แบบดีๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับทีมที่แนะนำก็น่าจะประมาณนี้นะครับเออขาดตกบกพร่องตรงไหนไปสามารถแนะนำกันได้แล้วกันนะครับเรื่องของการจัดทีมของ Childe นะครับเออผมก็ แนะนำเท่านี้แล้วกันนะครับเรื่องของทีม Burst Damage ไม่แนะนำแล้วกันนะครับเรื่องของทีม Burst Damage น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือต้องมีซูโครส ใส่เซตลมไปเจาะธาตุน้ำมอนก่อนแล้วก็แบ่งความชำนาญธาตุไปให้ Childe ได้ด้วยถูกไหมเล่นกับเบนเน็ตนะครับ ulti Burst Damage สูงๆเรื่องของการ Burst เนี่ยไปหาดูพวกคลิปคนที่เขา ชอบ Burst Damage เลขเป็นล้านกันในตาม YouTube เอาแล้วกันเนาะนะครับประมาณนี้นะครับโดยของผมเนี่ยผมใช้ทีมเซตนี้นะครับในการเล่นกับ Childe ก็คือผมจะใช้ฟิชในการวางนก sup นะครับใช้ปู่ใส่เกราะให้แล้วก็ ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งก็คือผมใช้เป็นอ่าเคอร์ฉิงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ดูกันปึ๊บ ไม่มีอะไรครับแล้วก็ buff โล่มาก่อนวางนก
断罪の名に。
ก็เปลี่ยนมาจิ้มเลยนะครับก็เปลี่ยนมาจิ้มเลยครับ พยายามแบบถ้าทำได้ก็คือให้มอนเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันนะครับเวลาเราฟัน mark ระเบิดเนี่ยมันจะได้โดนทั้งคู่นะครับเออเก่งมากๆกับมอนที่อยู่เป็นกลุ่มนะครับมันทำ damage เป็น เอ โอ อี ได้ค่อนข้างดีครับ Childe มันเก่งมันเด่นในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเด่นในด้าน เอ โอ อี อยู่แล้วครับ จะตายนะเนี่ย อ่ามาดูกันทีนี้เมื่อ cooldown มานานๆเนี่ยนะครับเออใช้ธนูโอเคไหมเผื่อใครสงสัย อ่ะนี่ผมชาร์จยิงได้ แปดพัน นะครับอันนี้เป็นชาร์จยิงเลเวลเจ็ดนะครับอัพมาเลเวลหกบวกกับตัว passive ของตัวเองเนี่ยก็ หกเจ็ดพัน ก็ประมาณนี้อันนี้ธนูลัสนะครับ แปดพัน นี่คืออยู่ใกล้นะครับโล่ปู่เจาะนะครับคือโล่ปู่เขาเจาะเกาะนะครับเออ แปดพันห้าร้อย แต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยโล่ปู่ไม่เจาะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เนาะต้นฟัน อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเออก็แบบมันเป็นตัวที่ ดี พี เอส ดีครับ ด้วยความที่ทั้งการฟันเข้าไปเองรวมถึง mark ระเบิดเนี่ยมันแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัว mark ระเบิดของ Childe เนี่ยแรงกว่าเขาตีธรรมดานะครับเผื่อใครไม่ทันสังเกตเนาะ ปึ๊บ ไอเรื่องของ Riptide Slash นะครับเอ้ยกด ตีใกล้ระเบิดเนี่ยแรงนะครับ ตีใกล้ระเบิดเนี่ยความเสียหาย Riptide Slash เนี่ย หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลแปด โดยเนี่ยจะดูทุกทุกฮิตที่เราตีเนี่ยมัน หกสิบหก เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ตัว mark ระเบิดเนี่ยคือแรงกว่าที่เราตีเองนะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิ เมื่อเราฟันใส่มอนที่ติด mark Riptide อยู่นะครับก็คือแรงมากๆนั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บอ่าอันนี้เป็น ulti โหมดตีไกลนะครับ ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้น่าจะโล่หมดพอดีนะครับ ตัวนี้ใส่เซต Gladiator เนาะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดู stat อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แนะนำว่า ulti ก็ ส่วนใหญ่ก็คือใช้ที่โหมดตีใกล้แหละนะครับโหมดธนูมันไม่ไม่ไม่คุ้มในการใช้ครับถึงแม้มันจะได้อนุธาตุคืนกลับมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับมันก็ไม่คุ้มในการใช้เท่าไหร่นะครับเพราะมันเบานะครับมันเบาอ่ะเราใช้แล้วเราสู้เราทำ damage เยอะๆไปปิดมอนให้ได้เลยดีกว่านะครับ แล้วก็ เมื่อ cooldown มันติดก็นี่แหละนะครับเป็นเวลาของ ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งของเราเอออะไรประมาณนี้ นะครับ เล่นไปแล้วถ้า cooldown มันนานๆเนี่ยคือเราเปลี่ยนมาเนี่ยต้องบอกว่าการชาร์จยิงเนี่ยมันชาร์จยิงสำหรับ Childe ผมนับว่าเป็นตัวที่ชาร์จยิงธนูแรงนะครับเออไม่ได้เบานะแต่ว่า เทียบกับการที่เราฟันน่ะนะครับมัน ดี พี เอส เป็นคนละเรื่องกันเลยครับชาร์จยิงยังไงก็สู้การเราฟันฟันไม่ได้นะครับรวมถึง ใครที่แบบเล่นชาร์จยิงไม่ถนัดชาร์จยิงไม่โดนนี่คือ ดี พี เอส ตรงนั้นมันหายไปเลยนะครับคือ damage มันหายไปเลย นะครับก็ไม่แนะนำให้ไปแบบ เล่นชาร์จยิงอะเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือแนะนำว่าเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งมาเลยครับ เรื่องของตัว ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรก็ได้นะนะครับจะเล่นเป็นแบบพวก Diluc อะไรอะเลเซอร์อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัว ดี พี เอส นะครับใส่มาด้วยอีกตัวหนึ่งในการเล่นกับ Childe ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ปลดดาวไปสูงๆนะครับเออ ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง อย่างเงี้ยจำเป็นนะครับ ดี พี เอส สองตัว ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาดูเรื่องของอ่า ค่าสถานะละกันนะครับ ค่าสถานะที่จำเป็นก็ปกตินะครับ ก็คือพลังโจมตี Critical Crit Rate อ่า Crit Damage นะครับ ก็โดยตัวของผมเนี่ยมีเท่านี้นะครับ นี่คือผมตีให้ต่ำๆแล้วนะ มองว่าเล่น Childe Critical เนี่ย ต่ำๆเนี่ยคือ ห้าสิบ แล้วนะครับ เออควรเกิน ห้าสิบ ควรเกิน ห้าสิบ ครับ อย่างที่เห็นเป็นตัวที่ถ้ามันตีไม่ติด cri เนี่ย damage มันหายไปเยอะนะครับ รวมถึงไอ้เจ้าโหมดตีใกล้เนี่ยเราจะต้องตีติด cri นะครับ มันถึงจะแปะ mark ได้ด้วยนะครับ Critical จำเป็น นะครับเซต Artifact แนะนำไปแล้วนะครับ นาฬิกาเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องเป็นโจมตีเท่านั้นนะครับ โจมตีเท่านั้นเนาะถ้วยความเสียหายน้ำ ชิ้นนี้ก็แล้วแต่ครับว่าตัวเรามีค่า cri rate cri dam เท่าไหร่นะครับ ถ้า cri rate มันสูงแล้วก็มาที่ cri damage ได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับมาว่ากันเรื่องของอาวุธกันหน่อยนะครับ อาวุธนะครับ ที่แนะนำ นะครับ ก็ถ้าจะเอาแรงที่สุดเลยเนี่ยแน่นอนครับไม่พ้น Skyward Harp นะครับไม่พ้น Skyward Harp ออกก่อนอย่างนี้ดูไม่ได้
ここに立ってても 相手はやってこないよ。
Skyward Harp จะแรงที่สุดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาจะมาวางขายพร้อมกันกับตัวละครนั่นเอง อ่ะปึ๊บนี่โดยตู้แบนเนอร์ของ Childe เองเนี่ยคือชื่อว่าบอกลาแดนเหนือเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือเขาจะมาวางขายให้อยู่แล้ว ใครที่มีเงินก็เปิดหาแล้วกันนะครับ ธนูที่แนะนำรองลงมานะครับเมื่อกี้คือธนู The Best นะครับธนู The Best คือ Skyward Harp แนะนำรองลงมาใช้เป็น Battle Pass ก็ได้ครับ ธนู Battle Pass ก็ได้นะครับธนู Battle Pass เนี่ยมันก็คือ ต้องบอกว่าเป็นน้องเป็นน้องของ Skyward Harp แล้วกันนะครับเรื่องของพลังโจมตีมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับด้วยความที่เป็นแค่ธนูสี่ดาวเนาะพลังโจมตีมันจะน้อยๆหน่อยแต่ว่าข้อดีคือมันได้อัตราคริอ่าคือมันจะได้อัตราคริที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้เราจะ build artifact ง่ายครับชิ้นสุดท้ายเราจะได้ไปใส่ crit damage ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็รวมถึงเอฟเฟกที่ตีๆไปแล้วเนี่ยมันจะรวบมอนให้ด้วยครับค่อนข้างเหมาะกับ Childe มากๆถ้าใครไม่ติดว่าสีสันมันแสบตาไปหน่อยมันไม่ค่อยเข้ากับตัวละครนะครับเออใครเป็นสายแฟชั่นเนี่ย สีนี่ไม่ได้เลยนะครับสีนี่ไม่เข้าธีมเลยนะฮะก็ดูเอาละกันเนาะ แล้วก็อีกอันนึงอันที่ผมใช้อยู่ครับก็คือ Lust ก็ตรงสายอยู่ครับ Lust เนี่ยยิ่งขัดเกลาสูงๆก็จะยิ่งแรงเนาะแต่ข้อเสียก็คือ Lust เนี่ยมันเป็นธนูโจมตีเปอร์เซ็นต์เมื่อเราใส่ Lust เนี่ยพลังโจมตีเราจะได้สูงแหละ ดูของผมได้ของผมเนี่ย สองพันสองร้อย เนี่ยนะครับที่เลเวลแปดสิบเองนะ ได้ถึง สองพันสองร้อย เลยครับแต่ว่าตัวของ Crit Rate Crit Dam เนี่ยมันไม่มีมาให้ทำให้เราจะต้องไปลุ้นกับ Artifact ให้มันออฟเข้มๆหน่อยนะครับเออทำ Artifact ให้มันได้ Crit Rate Crit Dam สูงๆเอา นะครับแต่ใช้ได้นะครับ Lust มันแรงแน่นอนครับแต่คือเรื่องของ Crit Rate Crit Dam เนี่ยเราก็จะไม่ได้สูงมากนะครับด้วยความที่ธนู เขาไม่ได้มีให้เนาะ ธนูที่แนะนำสามอันนี้นะครับได้จากการเปิดกาชาล้วนๆนะครับเออหาไม่ได้ฟรีในเกมทีนี้สำหรับคนที่เป็นสายฟรีล่ะ คนที่เป็นสายฟรีหรือคนที่สายดวงไม่ดีเปิดแล้วแบบ Lust ไม่หลุด rate มาหาบ้างเลยอะไรแบบนี้นะครับถ้ามันหาไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยก็ไม่พ้น Prototype นะครับเรื่องของอาวุธ แนะนำเป็น Prototype แหละนะครับ มันก็คือก็จะคล้ายๆกับ Lust ครับ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เวลาใช้ก็ยิงให้โดนจุดอ่อนก่อนทีนึงแล้วกันครับ เพื่อเอา buff damage เข้ามานะครับ จะได้ตีแรงๆหน่อยเนาะธนู craft มี สอง อันนะครับ อีกอันนึงมันจะเป็น Compound Bow อีกอันนึงเป็นธนูกายภาพนะครับ ไม่แนะนำครับ เพราะว่า Childe เมื่อเรากดโหมดเป็นตีใกล้แล้วเนี่ยมันตีเป็นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นธนูที่ตีเป็นกายภาพเนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ใช้นะครับ แล้วก็จะมีก็พวกธนูฟื้นฟูก็ไม่แนะนำอยู่ดีนะครับ เออจะใช้ธนูฟื้นฟูไปทำไมก็มันตีเบาอ่ะ จะมาใช้ ulti ulti มันก็เบาอยู่ดีด้วยนะครับ ก็ไม่แนะนำเนาะ โดยเออในตู้อาวุธที่จะมาถึงนะครับ ผมลืมไปเลยนะครับ ทุกคนในนี้ขออภัยด้วยใครที่มาดูคลิปนี้ในอนาคตก็ ต้องดูตู้ด้วยนะนะครับ คือตู้อาวุธเนี่ยมันมีธนูใหม่มาด้วย ผมลืมไปนะครับอ่ะมันมีธนูสี่ดาวใหม่มาด้วยครับ Alley Hunter นั่นเองนะครับ โดยเอฟเฟกต์ของธนูนี้นะครับ ก็คือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือน Lust แล้วก็ Prototype เลยนะครับ แต่ว่า ออฟข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นคำอธิบายเขาบอกว่าถ้าตัวละครเราไม่ได้อยู่ใน field นะครับ คือในช่วงที่เราเล่นตัวอื่นอยู่เนี่ย มันจะเก็บ stack damage ขึ้นไว้เรื่อยๆนะครับ สูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขัดเกลาหนึ่งนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเปลี่ยนออกมาเนี่ยก็คือเราจะได้พลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อผ่านไป สี่ วินาที damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนหมดนั่นเองนะครับ ลดลงทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นธนูที่จริงๆมันก็เหมือนแอบจะเหมาะกับ Childe อยู่นะครับ เพียงแค่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะ มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงถ้าขัดเกลาไปสูงๆเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่ผมดูในเว็บไซต์เนี่ยคือถ้าขัดเกลาเต็มเนี่ยมันจะได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คือที่ขัดห้าเลยนะนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับ Childe ก็ได้ครับ เหมือนมันอารมณ์คล้ายๆแบบเหมือน skill ของ Childe เลยครับ เปลี่ยนมากด buff แล้วตีแรงๆอยู่แป๊บหนึ่ง เมื่อ buff หมดติด cooldown นานธนูก็เอฟเฟกต์หมดพอดีก็เปลี่ยนออก ถ้าใครที่แบบเปิดหา Sky Half แล้วไม่เจอ Sky Half ได้ Alley Hunter มาเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีธนู Lust เนาะ ส่วนถ้าใครมีธนู Lust ผมเชียร์ให้ใช้ธนู Lust อยู่ดีนะนะครับ มองว่า Lust มันง่ายกว่าครับ มันไม่ต้องมายุกยิกที่ว่าแบบต้องเก็บตัวไว้นานๆก่อนยังเปลี่ยนตัวมาเล่นไม่ได้ Lust ยังไงมันก็ง่ายกว่าครับ และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตีปกติเนี่ยมันแรงแน่ๆครับ เออสบายๆนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ
てても相手はやってこないよ。
รีวิวแนะนำนะครับตัวละคร Childe หรือว่า Tataglia ของผมเนาะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นละกันนะครับเพราะว่าตัวนี้คือมัน rerun ไงนะครับคนที่เล่นมานานเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วหรือคนที่มีเนี่ยก็น่าจะได้ลองของลองเล่นกันเองหมดแล้วแต่สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นแล้วกำลังจะลังเลชั่งใจว่าแบบบางทีอาจจะอยากเปิดหาตัวละครสี่ดาวในตู้แล้วมันหลุด rate ออกมาหาอะไรแบบนี้ไงเออเผื่อมันแบบดวงดีเนาะเปิดไปแค่ไม่กี่ครั้งแล้ว Childe มันโผล่ออกมาอย่างเงี้ยจะปั้นดีไหมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับแล้วก็ ใครที่จะติดตาม live stream นะครับก็ลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะครับเออ live stream ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Live อีกช่องหนึ่งนะครับเราจะไม่ได้ไลฟ์กันที่ช่องนี้เนาะรวมถึงใครจะเติมเงินเติมเกมนะครับร้าน The Hunt Shop นะครับลิงก์ด้านล่างเติมเงินเติมเกมราคาถูก ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund ไม่มีโดนโกงแน่นอนนะครับบอกว่ามาจากช่องของผมเนี่ยได้รับส่วนลดเป็นพิเศษด้วยนะครับก็ไปใช้บริการกันได้นะครับใครที่แบบได้ตัวละครมาแล้วอยากได้อาวุธอยากได้ธนูเนี่ยเติมเยอะลดเยอะนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้เท่านี้ละกันนะครับไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าโอกาสหน้า
ここに立ってても相手はやってこないよ。
บ๊ายบายสวัสดีครับ